เมื่อเขาคิดว่าความรักคือความไว้ใจ แต่เธอเชื่อว่าความรักคือความซื่อสัตย์ จะเป็นยังไงถ้าเธอมองเห็นอนาคตอีก1 ปีข้างหน้า และพบว่าความรักไม่เป็นอย่างที่เธอคิด ผลงานสุดประทับใจจากร่มแก้ว ผลิตโดย The Family สนับสนุนโดยสสส 365 วันแห่งรัก
สงสัยผู้กองคนเหล็กบงการอุ้มฆ่านักธุรกิจผ้าไหมชื่อดังพร้อมครอบครัว วันที่ 11 พฤษภาคม 2550 จากกรณีที่นายสุธี อึ้งชัยกุลพาณิชย์นักธุรกิจเจ้าของกิจการผ้าไหมไทยชื่อดังถูกอุ้มฆ่าเผานั่งยางพร้อมครอบครัวแหล่งข่าวจากกองปราบปรามกล่าวว่าตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้ต้องสงสัยที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดคือร้อยตำรวจเอกภูบดินทร์เมืองเทพซึ่งสาเหตุอาจมาจากการขัดผลประโยชน์ธุรกิจมืดร่วมกัน
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้าแกมาขัดทำไมเนี่ยก็แกยื่นหนังสือพิมพ์มาให้ฉันอ่านเองไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ แต่ใครบอกให้แกอ่านข่าวนั้นเล่า นี่ ที่ฉันให้แกอ่านคือข่าวข้างล่างต่างหาก ข่าวงานแต่งงานของฉัน
แล้วก็ไม่บอกแต่แรกปล่อยให้ฉันเนี่ยนะอ่านข่าวอาชญากรรมอยู่ได้ตั้งนาน และกรอบเล็กจิ๋วหลิวขนาดเนี้ยถ้าไม่สังเกตก็แทบไม่เห็นเลยนะยายลัน
แกรีบอ่านเร็วๆสิ นี่
นึกว่ามีธุระอะไรที่แท้ก็จะให้มาอ่านข่าวงานแต่งงานของตัวเอง <laughs> เหลือเชื่อจริงๆ แต่ก็นะถ้าไม่ทำอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ลันนารีตัวจริงเสียงจริงนะสิ
โอ้ยอ่านเร็วๆเลยจะอ่านได้หรือยังเนี่ย
ก็ได้
<laughs>
นางสาวลันนารีกับนายตุลาได้เข้าพิธีมงคลสมรสกันเมื่อคืนอย่างหวานชื่นท่ามกลางแขกเหรื่อญาติมิตรคนสนิทมากมาย และมีท่านอัยการสูงสุดมาเป็นประธาน หุยดีเนาะข่าวงานแต่งงานของแกได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วย เฮ้ยแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้ข่าวแบบเนี้ยมันต้องเสียตังค์จ้างให้เขาลงไม่ใช่หรอ
โอ้ย นี่แกอย่ามาทำเป็นรู้ทันฉันได้ไหม
นี่ความจริงไม่เห็นแกต้องทำขนาดนี้เลยอะ
อะไม่ได้สิฉันต้องประกาศให้ทั่วเผื่อใครยังไม่รู้ก็จะได้รู้สักทีว่าพี่ตู่แต่งงานแล้วไม่โสดอีกต่อไป
โอ้โอเค I know ที่แท้เนี่ยก็วิญญาณเมียหลวงเข้าสิง
เฮ้ยยายตี้ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะใครว่าฉันเป็นเมียหลวงพี่ตู่มีฉันคนเดียวก็ต้องเรียกว่าเมียเดียวสิไม่ใช่เมียหลวงซะหน่อยเดี๋ยวเถอะ
รัน แกเนี่ยนะดูเซนซิทีฟกับคำว่าเมียหลวงจังเลยเนาะ
เผื่อคนที่ไม่ได้มาร่วมงานจะได้รู้กันอย่างทั่วถึงว่าฉันเป็นภรรยาของพี่ตู่ถูกต้องตามกฎหมายและเต็มภาคภูมิ
โอ้โห กรอบเท่านี้คงจะมีใครอ่านหรอกเนาะอยากจะเป็นข่าวแต่ก็ไม่ยอมลงทุนเลยนะแกเนี่ย แต่ก็น่าสแตนอะว่าแกเนี่ยนะคงจะกลัวว่าสาวๆจะไม่รู้ว่าพี่ตู่สุดหล่อของแกเนี่ยมีเจ้าของแล้วก็จะมาตอมกันให้หึงเอ้ยเดี๋ยวก่อน ว่าแต่ว่าวันเนี้ยสามีสุดที่รักของแกเนี่ยไปไหนซะล่ะ หลังวันแต่งงานเนี่ยทำไมถึงไม่ไปฮันนีมูนกัน ไม่น่าจะปล่อยให้เมียเนี่ยนะหลุดมารบกวนวันพักผ่อนของคนอื่นเลย
ก็ ทำงานนะสิ
โอ้โห วันนี้พี่ตู่มาที่สำนักงานถึงว่าแกถึงได้มาป้วนเปี้ยนแถวนี้ นี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาทานข้าวกับฉันหรือว่าเอาข่าวมาให้ดูหรอกใช่ไหม แต่แค่ให้ฉันเนี่ยมันนั่งเป็นตัวสำรองเป็นเพื่อนคุยข้าวเวลาระหว่างรอสามีเท่านั้น
โหย ตี อย่าพูดอย่างนั้นสิ
แล้วฉันพูดไม่ถูกหรือไง
ถูกครึ่งเดียวเท่านั้นแหละจ้ะ เพราะฉันตั้งใจจะมาหาแกจริงๆนี่ไงฉันตั้งใจเอาของชำร่วยมาฝากให้แม่กับพี่ชายแล้วก็ญาติๆของแก เมื่อคืนน่ะแกเอาไปแค่อันเดียวไม่ใช่หรอ คืนก่อนวันแต่งงานแม่แกโทรมาบอกฉันว่ามาไม่ได้แล้วก็อวยพรให้ฉันตั้งยาวเหยียดแล้วนี่ CD Presentation งานแต่งเมื่อคืนฝากเอาไปให้แม่แกดูด้วยนะ
ซีดีนิทานหลอกเด็กเนี่ยนะแกอย่าให้แม่ฉันต้องดูเลยสงสารคนแก่แก
โอ้ยเดี๋ยวเถอะยายตี้นี่ใครว่านิทานหลอกเด็กเรื่องมันก็ based on true story อย่า
Really?
แค่เพื่อนๆพี่ตู่เนี่ยเขาทำ presentation ให้เขาหวังดีเขาก็เลยช่วยปรับแต่งเนื้อหานิดหน่อยให้ดูซึ้งขึ้นก็เท่านั้นเองอะ
แน่ใจเหรอว่าปรับแต่งแค่นิดหน่อยฉันตี้จำได้ว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่ดู presentation ความเป็นมาของความรักระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมกับแขกเหรื่อคนอื่นๆเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางเอกใน presentation นั้นน่ะเป็นแกโอ้โห หญิงสาวใจดีขนาดซื้อลูกชิ้นป้อนลูกหมาบาดเจ็บแถมยังนั่งพูดกับมันได้เป็นเรื่องเป็นราวไม่มีวันใช่แกเด็ดขาดแล้วก็สาวขาลุยอย่างแกเนี่ยนะจะเป็นลมเพราะโดนผู้ชายสองคนรุมทำร้ายหน้าศาลเฮ้ยถามจริงๆเหอะตอนแกเจอพี่ตู่ครั้งแรกอะมันเป็นอย่างใน presentation จริงเหรอวะ
ก็คล้ายๆ
โอ้โหคล้ายมากๆนี่ เล่าความจริงให้ฉันฟังเหอะ จะว่าไปเนี่ยนะแกก็ไม่เคยเล่าเลยว่าเจอกับพี่ตู่ครั้งแรกยังไง ตอนที่แกคบกับพี่ตู่ฉันก็ไปเรียนอยู่เมืองนอก ตอนฉันกลับมาพี่ตู่ก็กลายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของแกไปซะละนี่ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนแกมาตั้งแต่ม.ต้นรู้จักนิสัยดีดูก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบใน presentation นั้นแน่นอนชัวร์
เกลียดคนรู้ทัน เออก็มันก็ไม่เชิงหรอก คือวันนั้นน่ะตอนที่ฉันเจอกับพี่ตู่ครั้งแรก ฉันออกมาจากประตูหลังคณะที่เชื่อมกับตลาดกำลังไปซื้ออุปกรณ์ทำรายงาน แล้วก็เห็นเด็กประถมโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยประมาณ 3-4 คนกำลังล้อมวงเสียงดังเหมือนกำลังเล่นอะไรอยู่ ฉันก็เลยเดินเข้าไปดู กลายเป็นว่าพวกนั้นน่ะกำลังแกล้งลูกหมาสีขาวให้กลายเป็นหมีแพนด้า นี่เด็กพวกนั้นนะใช้ปากกาเมจิกวาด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 รอบตาลูกหมา เจ้าลูกหมามันก็ร้องงึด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 พยายามจะหนี ฉันทนไม่ได้ ฉันก็เลยจัดการ
เอ้ยนั่นไงวาดเลยวาดเลยกลมๆตรงตา นี่ไง เป็นแพนด้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่ทำอะไรกันอะแกล้งหมาเหรอ
เย้
มันนี่เลยนะ จะจับส่งตำรวจให้หมด
เฮ้ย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 หนีแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยผมนะโอ๊ยปล่อยผมโอ๊ย
นี่ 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 จะหนีไปไหน จะจับเข้าคุกให้หมดเลย ตอนแกล้งคนอื่นน่ะไม่รู้สึก พอโดนเองบ้างกลับแหกปากดังลั่น
ปล่อยผม ช่วยด้วยผู้ใหญ่แกล้งเด็ก
นี่ ไม่ต้องร้องนะ ไม่อายคนอื่นเลยไง คนอื่นเขามองกันหมดแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่ช่วยด้วยครับพี่คนนี้ก็ทำร้ายผมอ่ะ
นี่ไม่ต้องทำตัวน่าสงสารเลย ตอนแกล้งคนอื่นไม่รู้สึก นี่
ปล่อยน้องเขาเถอะครับ น้องเขาคงไม่ได้ตั้งใจ
เออ ก็ได้ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่แกล้งเด็ก
เฮ้ย ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน ดูดีเป็นบ้าเลย
เอ้าพี่ตุลาเกิดอะไรขึ้นครับ
เห็นคุณคนนี้เขา
เป็นไงบ้างเจ้าหมาน้อย ฮีสกปรกจังอะไม่กล้าจับ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เอชมรมคนรักสัตว์หรือเปล่าคะ พอดีรันเจอลูกหมาบาดเจ็บอยู่ที่หลังคณะนะคะ มาโดนเด็กแกล้ง ค่ะ ช่วยมารับหน่อยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ สัญญาณตรงนั้นน่าจะดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้าเดินไปเลย
โอ้โห ที่แท้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแกก็กำลังไม่ได้จะ help the dog แต่กำลังที่จะแกล้งเด็กสาธิตต่างหากอ่ะ
โอ้ยแล้วไม่ใช่ช่วยหมาด้วยหรือไงเล่า
โอ้ยนี่ห่างไกลจากคำว่านางเอกที่เพื่อนๆของพี่ตู่เนี่ยเขามอบให้ไกลสุดกู่เลยแก
เออหยุดพูดเถอะนะหุยรู้งี้ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย
อ่ะโอเคโอเคไม่หัวเราะแล้วก็ได้แต่แกเนี่ยเล่าตอนที่เจอพี่ตู่ที่ศาลด้วยสิฉันเชื่อว่าแกไม่ได้ถูกลูกความรุมทำร้ายอย่างที่บอกแน่นอนคู่ความแกที่ว่าเป็นยังไงนะ
ก็ไอ้เจ้าละวิน น้องชายฉันที่เป็นลูกเมียน้อยของคุณลิขิตพ่อฉันไงโอ้ยวันนั้นฉันกับไอละวินไปขึ้นศาลตอนอยู่ที่ศาลมันให้การทำตัวเรียบร้อยอ่อนปวกเปียกบีบน้ำตาซะหน้าหมันไส้ พอเดินออกมาฉันเลยทนไม่ไหวขอเข้าไปเล่นงานมันซะหน่อย
นั่นไง นึกและ
อะไรยะ
อ่ะแล้วผู้ชายอีกคนเนี่ยเป็นใคร
ก็ทนายของไอ้ละวิน มันก็ง่อยพอกันนั่นแหละ
อืม โถที่แท้เนี่ยพี่ตู่เขาก็สายตาสั้นมองผิดมองถูกว่าแกเนี่ยนะเป็นฝ่ายทำเขาแท้ๆดันเห็นว่าแกถูกรุม
ใครว่าพี่ตู่เขาสายตาสั้น วันนั้นเนี่ยเขาก็เห็นแหละว่าฉันเป็นคนตะบะแตกเข้าไปต่อยหน้าไอ้ลวินมัน เขาก็เลยเข้ามาช่วยห้าม
บิดเบือนความจริงแบบแท้ๆถามจริงๆเหอะพี่ตู่เนี่ยเขาเนี่ยนะไม่ท้วงอะไรบ้างหรอที่เพื่อนเขาเนี่ยนะทำ presentation ออกมาตรงข้ามความจริงอะไรแบบเนี้ย
แหม แกก็รู้ พี่ตู่ถึงเขาจะดูเคร่งขรึม สุภาพใจเย็น แสดงความรู้สึกน้อย แต่เขาก็ไม่ใช่คนคิดมาก
ถามจริงเหอะไอใน presentation เนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นแบบ true story แบบ true จริงๆบ้างไหม
เฮ้ย ทำไมพูดงี้เราตี้ เสียหายหมด
อะแล้วตกลงมันมีอะไรบ้างอะ
ก็ ตอนที่ขอแต่งงานไง
ว้าว
เอ้ย
ไอที่เขียนขอแต่งงานในหนังสือนะหรอตอนนี้ฉันชอบนะแกเฮ้ยมันดูเหมือนแบบพี่ตู่เขาเป็นคนเฉยๆแต่จริงๆก็แบบ so romantic อะแก
ใครว่าพี่ตู่เป็นคนเขียนล่ะ ข้อความนั้น ฉันเป็นคนเขียนเองแหละ
Oh really?
ใช่
Oh you're right.
อย่า
<laughs> แล้วไอ้คำตอบตกลงนั่นนะ
ก็คำตอบของพี่ตู่เขาไงล่ะ
หมายความว่าแกเป็นคนขอพี่ตู่แต่งงาน
ใช่แล้วตี เพราะฉันรู้ไงว่าพี่ตู่เขาไม่ใช่คนโรแมนติก ขืนรอให้เขาขอก็คงไม่ทันกิน ฉันก็เลยต้องเอ่ยปากก่อน
แต่แกก็คบกับพี่ตู่จริงๆจังๆแค่ปีเดียวเองอะไม่คิดว่ามันเร็วไปหรอ
แหมจะดูนานๆไปทำไมล่ะ จำไว้เลยนะแก การที่ผู้ชายคนหนึ่งจะแต่งงาน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรักเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสด้วย ตอนนี้ฉันรู้ว่าพี่ตู่กำลังพร้อม ดังนั้นฉันจะไม่ปล่อยคนอื่นมาฉวยโอกาสนี้ของพี่ตู่ไป ใครจะรู้ คืนรอถึงปีหน้า อาจจะมีผู้หญิงหน้าด้านที่ไหนมาตัดหน้าแย่งพี่ตู่ไป เหมือนที่นางเมียน้อยมันแย่งพ่อไปจากแม่ก็ได้
หืมหมายความว่าที่แกรีบขอพี่ตู่เขาแต่งงานเนี่ยก็เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาแย่งเนี่ยเหรอ
ผู้หญิงสมัยเนี้ยใจกล้าจะตาย
โอ้แล้วคิดว่าแต่งแล้วจะปลอดภัยหรือไง
ก็ลองดูสิ ฉันมีทะเบียนสมรสตีตราจองแล้ว ถ้าใครที่จะมายุ่งกับพี่ตู่ของฉันแล้วก็ มันกับฉันได้เห็นดีกันแน่
โอ้โหโหดจริงๆเลยเพื่อนฉัน
โอ้ย แก
หืม
น้ำส้มแกหมดแล้วนี่ สั่งเพิ่มไหมเดี๋ยวฉันเรียกเด็กเสิร์ฟให้นะ
พอเลยยายลัน
พี่คะ
นี่ถามจริงๆเถอะแกจะบังคับให้ฉันกินน้ำไปอีกกี่แก้วฮะทำไมแกไม่โทรเร่งให้พี่ตู่เขาออกมาจากออฟฟิศให้รู้แล้วรู้รอดนี่จะเที่ยงแล้วนะแก
ก็พี่ตู่เขารู้ซะที่ไหนแล้วว่าฉันมารอ
อ้าว
ก็ตอนเขาทำงานนะเขาไม่ชอบให้ใครมารอ เดี๋ยวเขาจะทำงานแบบไม่สบายใจอ่ะ โอ้ย นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยเดินไปหาเขาที่สำนักงานก็ได้ อะไร ตี้ เป็นอะไร
แต่ฉันว่าตอนนี้พี่ตู่เขาคงกำลังจะเสร็จงานแล้วแหละ
แกรู้ได้ยังไง
ก็ถ้ายังไม่เสร็จงานเนี่ยเขาก็คงไม่ <laughs> เอาเป็นว่าแกหันไปดูเองแล้วกัน
พี่ตู่ เฮ้ย แกดูยายนั่นสิ ชุดสูทสีครีมดูเรียบหรูแต่ใส่เสื้อตัวข้างในสีแดงควานอกลึกซะขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยรัน แกจะรวยเลยเหรอฉันว่านะแกนั่งลงก่อนดูท่าทีไปก่อนดีไหมเขาอาจจะมีธุระเรื่องงานก็ได้
ก็นั่นน่ะสิฉันก็เลยต้องเข้าไปฟังให้รู้ไง
จะให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องแกกลับไปก่อนได้เลย
อย่ารุนแรงมากนะเดี๋ยวสามีแกตกใจเก็บอารมณ์ไว้ก่อน แต่ถ้าแน่ใจว่ามี something แน่นอนเนี่ยนะ ค่อยดักแล้วก็เอาน้ำกรดไปสาดหน้าอีนั่นทีหลังเลย
เต้ ไม่ตลกนะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
ลัน มาได้ยังไง
ลันมากินข้าวกับตี้ค่ะ
แล้วไหนตี้ล่ะ
กลับไปแล้วค่ะ แล้วพี่ตู่ล่ะคะมาทำอะไรที่นี่ ลันตั้งใจจะแวะไปหาที่ออฟฟิศพอดี
พี่ นี่รชาเพื่อนเก่าพี่เอง
สวัสดี
อ๋อ เพื่อนเก่าของพี่ตู่นี่เอง ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แต่ เป็นเพื่อนพี่ตู่ทำไมเมื่อคืนไม่เห็นเจอในงานแต่งเลยล่ะคะ
รชาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยรชานี่ลนารีภรรยาผม
อ๋อ ภรรยาตู่นั่นเอง ไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้เลยนะ แต่ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ไหนๆเจอพี่ตู่ที่นี่ก็ดีเลยค่ะลันจะได้ไม่ต้องเดินตากแดดไปถึงออฟฟิศพี่ตู่งั้นลันขอนั่งทานข้าวข้างพี่ตู่เลยนะคะ <laughs>
เชิญนั่งครับรชา
กินอะไรดีเอ่ย พี่ตู่กับคุณรชาสั่งอาหารหรือยังอะคะ ถ้ายังไม่สั่งเนี่ยมื้อนี้ลันขอให้เป็นอาหารจานเดียวแล้วกันนะคะจะได้เร็วหน่อย
ลัน
เอ้าก็คุณรชาเขาก็คงไม่ว่าอะไรหรอกค่ะถ้าลันกับพี่ตู่จะรีบซะหน่อย <laughs> คือพอดีเราเพิ่งแต่งงานกันเมื่อวานวันนี้พี่ตู่ก็ต้องทำงานเราก็เลยยังไม่ได้ไปฮันนีมูนกันเลย พี่ตู่นะพี่ตู่บอกลันแต่ว่างานเสร็จเที่ยงลันก็คิดว่าหลังจากนั้นเราจะได้เที่ยวด้วยกันตามลำพังไม่เห็นบอกเลยค่ะว่ามีนัดทานข้าวกับเพื่อนเก่าต่อ
รชากับพี่มาคุยธุระกันน่ะรชาเขาจะปรึกษาพี่เรื่องคดีความนิดหน่อย
<laughs> ปรึกษาเรื่องคดีอ๋อเชื่อตายละลูกไม้เนี้ยฉันเคยใช้ที่ศาลครั้งนั้นใหญ่นี่ก็คงเหมือนกันดูท่าทางระดิกระดีเกินเหตุตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านพอพี่ตู่ละ เรื่องคดีบังหน้าแง่แง่ อ๋อมาคุยธุระกันนี่เอง ถ้างั้นก็คุยกันไปเลยสิคะไม่ต้องเกรงใจลันนะตามสบายเลยค่ะ <laughs> น้องคะสั่งอาหารเลย
คดีของฉันไม่ใช่เรื่องเล่นๆหรอกนะตู่ พูดต่อหน้าคนนอก ไม่ได้
ไม่เป็นไรนี่คะ ลันไม่ใช่คนนอกซะหน่อย แต่เป็นภรรยาของพี่ตู่ค่ะ ภรรยากับสามีก็เหมือนคนคนเดียวกัน คุณรชามาขอความช่วยเหลือพี่ตู่ก็เหมือนมาขอความช่วยเหลือจากลันด้วย ดังนั้นอยากปรึกษาอะไรก็เชิญเลยค่ะ เผื่อลันจะช่วยให้คำปรึกษาได้บ้าง สามหัวดีกว่าสองหัวนะคะ <laughs> เอาสิ ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ไม่ได้แอบเอาเรื่องคดีมาบังหน้า เพื่อจะได้ใกล้ชิดพี่ตู่แบบที่ฉันเคยทำมาก่อน ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ถ้าฉันจะขอนั่งฟังด้วย
ลัน ทำไมลันไม่ไปเดินเล่นรอในห้างแถวนี้ก่อนล่ะ เดี๋ยวพี่เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวไปรับ
ใช่ ขอฉันคุยกับตู่ตามลำพังสักทีจะได้ไหม อย่าทำให้ฉันต้องเสียเวลามากกว่านี้
ไม่ล่ะค่ะ <coughs> ลันจะรอพี่ตู่ไปพร้อมกัน คือไม่อยากทิ้งไว้ที่นี่ ไม่ไว้ใจ
ลัน
ก็มันจริงนี่คะ ถ้าคุณรชามีธุระจะปรึกษาพี่ตู่เรื่องคดีจริง ๆ มันก็ไม่น่าจะเห็นมีปัญหาอะไรเลยถ้าลันจะนั่งอยู่ด้วย ยกเว้นแต่ว่าเรื่องที่คุณรชาจะปรึกษาไม่ใช่เรื่องกฎหมาย แต่มีเจตนาแฝงถึงให้ลันนั่งอยู่ด้วยไม่ได้
นี่ ตู่งั้นรัชชาขอกลับก่อนละกัน วันนี้เราคงคุยกันไม่สะดวกแล้ว เอาไว้วันจันทร์รัชชาจะไปหาคุณที่ออฟฟิศแล้วเราค่อยคุยกันที่นั่นละกันนะคะ
เดี๋ยวสิรชา
อ้าว จะกลับแล้วเหรอคะ ดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รู้กาลเทศะ เปิดโอกาสให้คู่แต่งงานใหม่เขามีเวลาส่วนตัวกันมั่ง
มารยาท
พูดดังๆสิคะคุณรชา
นั่งลงลัน รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
ก็เพิ่งจะขัดจังหวะ จนพี่ตู่อดทานข้าวกลางวันกับผู้หญิงคนอื่น ในวันที่ควรจะเป็นวันฮันนีมูนของเราไงคะ
ลัน โอ้ย
ติดตามเรื่องราวความรักและการเข้าใจความรักไปกับเขาและเธอใน 365 วันแห่งรัก ผลงานสุดประทับใจจากร่มแก้ว ผลิตโดย The Family สนับสนุนโดย สสส.